ใครประมาทคุณพ่อคุณแม่คนนี้จมจะหาความเจริญไม่ได้นะจะไปอยู่ที่ไหนก็ไปเถอะถ้าลงได้ประมาท พ่อแม่แล้วเป็นอันว่าไม่มีนรกหลุมไหนจะเอาไว้ไม่อยู่ขาดสะบั้นไปเลย ให้จำให้ดีคำนี้โทษหนักมากที่สุด คุณมากที่สุดคือพ่อแม่ของเราท่านจึงยกพ่อพ่อกับแม่เป็นเทียบเป็นพระอรหันต์ทั้งองค์นะ เฉพาะกับลูกนะ ลูกพ่อแม่เป็นอรหันต์ของลูก คุณก็ เหลือโลกเหลือสงสารกับลูกโทษก็เหมือนกัน ท่านจึงสอนว่าอย่างนั้น ท่านเลี้ยงเรามาขนาดไหน <coughs> โธ่เราไม่ลืมเราเป็นเด็กเราดูพ่อดูแม่ขนขวายหามาอะไรอะไรมานี่ แต่ก่อนก็คิดธรรมดาภาษาเด็กนะ แต่เวลา โตขึ้นมา เรียนอ่านเรียนทำมันก็กระจายออกไปที่นี่ไปที่ไหนมีแต่คุณของพ่อของแม่ครอบไว้หมดนั่นสิ ใครจะเป็นเรื่องเล็กน้อยเมื่อไหร่ คุณของพ่อของแม่ครอบไว้หมดที่เรื่อง หน้าที่การงานชื่อเสียง แม้แต่ยศของเด็กเด็กคนนี้ไปยังไงก็ยกพ่อยกแม่มาเป็นตัวประกันประกัน เนี่ยเป็นอย่างนี้นะนะ เพราะงั้นเราทุกคนอย่าไปเย่อหยิ่งจองหองกับพ่อแม่เป็นอันขาดนะถ้ายังไม่อยากไม่จมนรกทั้งเป็นให้พากันสังรวมระวัง ยกไว้เสมออย่าดื้ออย่าดึงอย่าฝ่าฝืนพ่อแม่ ผู้นี้เป็นผู้รับประกันชีวิตของเราด้วยการประกันชีวิตของตนสำหรับเลี้ยงลูกแต่ละคนละคน ให้จดจำให้ดีนะ